เช้านี้ที่หมอชิด
ปัญหาเรื่องของราคาผักเรื่องหนึ่งเรื่องของราคาเนื้อหมูเรื่องหนึ่งตอนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในส่วนของต้นทางอย่างผู้ผลิตเกษตรกรเองตอนนี้ออกมาร้องขอความช่วยเหลือกันแล้วเพราะว่าขาดทุนต่อเนื่องจากปัญหาราคาเนื้อหมูเนี่ยนะคะนานถึงหกเดือนขณะที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลตอนนี้ร้องเข้ามาที่กรมการค้าภายในเยอะทีเดียวที่จะให้มาตรวจสอบนะคะว่าราคาผักนั้นปรับเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องจนกระทบกับการทำมาหากินของเขากันแล้วนะคะแต่ว่าเราจะมาดูเรื่องของผักกันก่อนนะคะอย่างผักชนิดใบผักคะน้าผักกาดขาวผักบุ้งจีนเนี่ยตอนนี้ปรับสูงขึ้นกว่าปกติถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทสอบถามจากร้านขายผักตามตลาดสดเนี่ยพบว่าสาเหตุมาจากพายุฝนที่ตกหนักทั้งที่ตามปกติเดือนธันวาคมจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะประกอบกับอยู่ในช่วงเปลี่ยนผลัดรุ่นจากการปลูกก็ทำให้ราคานั้นสูงขึ้นอย่างราคาล่าสุดผักคะน้าอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบห้า บาทผักบุ้งจีนเพิ่มจาก สิบแปดถึงยี่สิบห้า บาทเป็น สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเช่นเดียวกับผักกวางตุ้งก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทก็เพิ่มเป็น สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทผักกาดขาวกะหล่ำปลีผักชีราคาขึ้นหมดเลยนะคะ
ค่ะอ่ะ ดูเรื่องของราคาผักกันไปแล้วมาตรวจสอบเรื่องของราคาเนื้อหมูกับไข่ไก่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะล่าสุดราคาเนื้อหมูเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่บาทลดลงจากก่อนหน้านี้ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทค่ะส่วนไข่ไก่เบอร์สามลดลงจากฟองละสองบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ฟองละสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทแปดสิบห้าสตางค์สาเหตุที่ไข่ไก่แล้วก็เนื้อหมูราคาตกต่ำลงมากเนื่องมาจากผลผลิตตอนนี้เนี่ยมีเกินความต้องการค่ะก็เลยทำให้ผู้เลี้ยงต้องปรับราคาลงรวมไปถึงประชาชนเองตอนนี้หันไปบริโภคสารโปรตีนชนิดอื่นแทนนะคะส่วนนายกิติวงศ์สมบุญธรรมค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้ประกอบการเลี้ยงสุกรอาเซียนก็บอกว่าปริมาณผลผลิตสูงเกินความต้องการในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เลยอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยออกมาช่วยเหลือหน่อยเพราะไม่งั้นแล้วปล่อยทิ้งไว้เรื่องของพืชผลทางการเกษตรต่างๆเนี่ยราคาก็จะตกต่ำลงนะคะ
อืมใช่ค่ะก็แนวทางที่จะแก้ไขกันตอนนี้นะคะก็คือลดต้นทุนการผลิตนะคะจากราคาอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยต้องการให้ลดผลผลิตส่วนเกินด้วยการเชื่อมโยงเนื้อหมูจากเกษตรกรไปขายตามสถานที่ราชการโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ที่สำคัญคือมาช่วยเหลือเรื่องของสภาพคล่องของเกษตรกรเขาหน่อยเพราะว่าปัญหาเรื่องขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาขาดทุนสะสมมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาช่วยเรื่องสภาพคล่องด้วย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะรวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดตลาดในบางเรื่องด้วยเหมือนกันนะคะยังไงก็ต้องช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ช่วยเหลือผู้บริโภคด้วยราคาแพงไปนี้ผู้บริโภคก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิด